สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มีแอปหาเงินออนไลน์ใหม่มาแนะนำ เป็นแอปที่เพิ่งเปิดตัวไม่ไม่กี่วันก่อนก็มาใหม่แล้วก็ลองเล่นแล้ว แล้วเขาก็จ่ายจริงก็มารีวิวให้ แอปนี้เล่นได้เฉพาะ Android นะคะ ใครใช้ iOS ไม่สามารถเล่นได้ อันนี้คือหน้าตาของแอปจะเป็นแบบนี้ แอปนี้อย่างที่บอกว่านุชถอนไปแล้วนะคะ ยอดถอนขั้นต่ำของแอปเนี้ยจะอยู่ที่หนึ่งบาท การถอนเงินของเขามีสองอย่างก็คือการถอนที่เป็นเหรียญแล้วก็การถอนที่เป็นธนบัตรตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูบันทึกการถอน นี่นะคะ การถอนของแอปถอนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งบาท แล้วก็สามบาท หนึ่งบาทกับสามบาทนี้เขาให้ถอนได้แค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้น แต่ถ้าเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อย ห้าร้อย แล้วก็สูงสุดในการถอนจะอยู่ที่แปดร้อย อันเนี้ยคาดว่าน่าจะถอนได้วันหนึ่งหลายรอบนะ แต่ว่าหนึ่งบาทสามบาทก็ครั้งเดียว ส่วนบันทึกการถอนอยู่ตรงนี้ เอ่อ ประวัตินี่นะคะ ประวัติการถอน นี่ค่ะ สถานะคือถอนสำเร็จ เป็นแอปของ เอ่อ พวกยิงบับเบิ้ลอะค่ะ อะไรนะ ดูซิ ลืม เออ นั่นแหละ เป็นแอปของค่ายเดียวกัน ซึ่งแอปนี้เมนูของเขาไม่เยอะ เมนูหลักๆของเขาก็คือตามนี้ค่ะ อันนี้ skin ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเปลี่ยนตัวนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นการใส่รหัสคำเชิญ เข้าใจว่าถ้าเรากดต่อจากลิงก์ อันนี้มันจะขึ้นเองอัตโนมัตินะ ส่วนเมนูตรงนี้ เมนูที่สี่ เออ เมนูที่สี่ตรงนี้ ตรงนี้มันจะเป็นภารกิจประจำวัน เราสามารถมาทำภารกิจประจำวันเพื่อรับรางวัลตามนี้ได้ แล้วก็เมนูถัดไป ก็จะเป็นการเชิญเพื่อน นี่ ถ้าใครอยากแนะนำเพื่อนก็ไปกดคัดลอกลิงก์แล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ อันนี้ไม่มีเพื่อนเลยนะคะ ไม่มีเพื่อน อ่ะ ทำเอง ถอนเอง จ่ายจริง แล้วก็เมนูสุดท้าย ตรงนี้ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเข้าไปทำกิจกรรมตรงนี้นะคะ อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้เลยค่ะ เมนูของเขาไม่เยอะ ธนบัตรถอนไปแล้วจ่ายจริง ส่วนเหรียญทองตรงเนี้ย เหรียญทองตรงเนี้ย มันจะต้องทำอีกหกร้อยกว่าคะแนนน่ะ มันถึงจะสามารถปลดบล็อกได้ ตรงนี้ไม่ชัวร์นะ ตรงเนี้ย ไอ้ที่เป็นเหรียญทองอ่ะ นุ่นยังไม่ชัวร์ว่ามันเป็นยังไง เพราะว่ามันยังไม่ถึง แต่ว่าธนบัตรสีเขียวตรงเนี้ยเขาจ่าย อืม เดี๋ยวไปดูใน wallet มาที่ True Money Wallet ของเรา เออ นี่รายการมียอดเงินเข้าจาก Player Max อยู่ที่หนึ่งบาท จ่ายจริงค่ะ รอเงินเข้าไม่นาน แล้วก็เป็นแกอ่าเป็นแอปเกมที่ไม่ต้องแนะนำเพื่อน หนึ่งบาทที่นุ่นกดถอนเนี่ย เล่นแค่ประมาณไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบนาทีนะ ไม่ถึงยี่สิบนาที ก็สามารถกดถอนได้ แต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือว่าเราจะต้องดูโฆษณา ถ้าเราไม่ดูโฆษณาเราจะไม่ได้เหรียญไม่ได้ธนบัตร ใครซีเรียสเรื่องโฆษณาไม่ต้องสมัครนะคะ แต่ถ้าใครรับได้ก็ก็ลองดูเกมของเขาไม่ยาก อืม เกมของเขาไม่ยาก นี่ค่ะ เป็นแค่เกมที่ผสมผลไม้แค่นี้เอง ก็ลองดูค่ะ ใครชอบเล่นเกมประมาณแบบนี้ก็ลองดาวน์โหลดมาได้นะคะ ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป แอปนี้เล่นได้เฉพาะ Android เท่านั้น ใครใช้ iOS ไม่สามารถเล่นได้ ส่วนใครที่อยากได้วิธีการหาเงินออนไลน์อย่างอื่น ฝากกดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวจะพยายามอัปเดตให้เรื่อยๆ เดี๋ยวจะพยายามหามาลงให้เรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ